โอ้โห เส้นทางกลับบ้าน เส้นนี้งามงาม งามจริงนะครับ เส้นเนี้ย มันเป็นเส้นทางแบบธรรมชาติอะนะ ธรรมชาติมีป่าสองข้างทางแล้วก็มีแดดส่องทะลุต้นไม้ออกมาป๊าด นี่คือเส้นทางกลับบ้านนะฮะ เส้นทางกลับบ้านหลังจากเลิกการเลิกงานเนาะ โอ้ดูพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้ว ใกล้จะตกแล้วนี่ จะกลับบ้านแล้วอ้าวเดี๋ยวเราขับรถไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะครับ พอดีเห็นวิวสวยๆแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้รับชมวิวธรรมชาติงามๆนะต้นไม้ใบหญ้า นาคงนาข้าวนี่ พระอาทิตย์โอ้ ดูแล้วก็สดชื่นสายตานะฮะ ผ่อนคลายสายตา โอ้แย่ นี่ป่ามันก็สวยอยู่นะวิวตรงนี้ก็สวยอยู่ ขับรถอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะครับ กลับมาบ้านแล้วฟุบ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 โอ้ถึงบ้านแล้ว เลิกงานเย็นนี้ เดี๋ยวไปหาหยอกคุณปุ้ยกันนะ โอ้ที่บ้านฉันก็สวยสวย พระอาทิตย์ที่บ้านฉันก็สวย วิวสวยมากเลย อันนี้เราให้มันแห้งๆเลยเดี๋ยวทำเป็นฟืน กิ่งไม้กิ่งมะขาม ตรงนี้อีกกองหนึ่งนี่ต้นนี้แหละกลับบ้านเย็นนี้ ก็มีเธอซับเหงื่อให้เดี๋ยวไปดูว่าคุณปุ้ยทำอะไรโอ้ต้นข้าวนี่สวยนะโอ้ยใจเชื่อเลย มาถึงบ้านแล้วนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ไปเล่นอะไร ไปเล่นอะไร เดินเล่นจะไปไหนนี่
ไปซื้อของดีค่ะ ไปซื้อของแล้ว
อย่าจากฉันไป ได้ไหม อย่าปล่อยฉันไว้ ให้อยู่ลำพัง
คุณพูดอะไร
ได้โปรดเธอ รับฟัง
คุณพูดอะไร
ไม่มีอะไรไปเถอะไป อย่าลืมซื้อไอ้นั่นมาฝากด้วยนะ
ไปแล้วซื้อของก่อนของหมดแล้ว
ซื้อโซดามาฝากด้วยนะ โอ้ยตังเราอีก นี่ยางมันอ่อนนะนี่ เลี้ยวยากขนาดเลยนี่นี่ยางรั่วหรือเปล่านี่
อ้าว
นี่ยางรั่วนะนี่ นี่ยางอ่อนไปสูบหรือเปล่า
โอ้
แวะเข้าไปสูบร้านก่อนก็ได้ในบ้านนะ ไม่งั้นก็เอารถข่อยไปก่อนไปเดี๋ยวเผื่อจะแวะนู่นนี่นั่นอีกเสียเวลาได้นี่ เดี๋ยวข่อยไปเติมลมให้นี่เอาไปทำให้นี่
ก็ว่าอยู่
มันเลี้ยวยากๆเห็นไหมล่ะมันนานแน่นๆนะ นู่นอะไรนู่นอยู่ตรงล้อรถนู่นดูด้วย ไปเอาคันนู้นมาไว้เอาคันนี้เดี๋ยวเอาไปเติมลมก่อนค่อยไป ค่อยไม่ไปหรอกวันนี้มันจะมืดจะค่ำแล้ว
อ่า
ขี่ไปเปลี่ยนรถ
โอเค
เอาไปเลย
ฮะ
เอาไปเปลี่ยนเลย
ขี่ไปเปลี่ยนด้วยนะ
อือ
ก็ว่าอยู่มันขึ้นหนืดแท้
จะเดินทำไม วันนั้นก็เปลี่ยนยางมาแล้วโดนไปตั้ง300กว่าบาท ยางหน้ายางหลังเปลี่ยนวันนั้นนะ
เปลี่ยนยางหลัง
ยางหลังเหรอ เออ แม่ ขี่อย่างเดียวเนาะ
แล้วก็เป็นแต่ขี่
ไม่สังเกตเลยไม่ดูอะไรเลย ให้คุณปุ้ยไปเปลี่ยนรถก่อน เราก็นั่งรอก่อนนั่งรอบนก่อนได้โอกาสบ่นแล้ว <laughs> จัดก่อน นั่งจัดก่อน นาโทนเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมนั่งรอบ่นก่อนใช่ไหม เราไว้บ่นคนก่อน รอคุณปุ้ยมาก่อนฮะ เป็นไง
อันนี้สปริงดีมากเลย
เบาแต่โช้คมันไม่ดีโช้คมันเด้งไงโช้คมันหมดแล้ว
ดิ้งดิ้งดิ้งดีมาก
ก็ตั้งแต่ซื้อรถยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเนาะ10 กว่าปีแล้วอ่ะ แล้วน้ำมันเต็มถังบอกไว้ก่อนคันนี้อ่ะ เออ รถทำงาน รถเดินทาง
โอเครอดไปน้ำมันเต็มแล้วโล่งใจ
ดีมาก ไปเดินทางปลอดภัย
ไปแล้วเด้อ
ไปแล้ว นั่นครับคุณปุ้ยก็ไปแล้วนะฮะ <laughs> ไปตลาดนะไปตลาดรอบเย็น เพราะว่า มีคนอยู่ร้านให้แล้วก็ เย็นละของมันมา กลางวันมันก็ ขายไปบางวันไปรอบสองรอบ นะแล้วแต่วัน กระดาษอะไรนี่อ๋อ นึกว่ากระดาษอะไร ปิว โอ้ยังไม่ได้ถอดเสื้อเลยร้อนอยู่ อากาศร้อนนะฮะ ขยะเต็ม หมูอ้วน จำอะไร หมูอ้วนเล่นกับแมวน้อย <laughs> นี่ชื่ออะไรนะบอกดิแมวน้อยชื่ออะไร
ชื่อน้ำเย็น
นมเย็นไหนยิงแบบปืนดิ <laughs> ไปนั่งเล่นกันแค่นี้เพื่อนเล่นใช่ไหมนะ ลูกค้ามาแล้วขายของก่อน อ้วนขายของ โอ้ อากาศร้อน ราม
น้ำมันเนี่ยฮะ
น้ำมันรถไม่มีเดีย ไม่มีอ่ะ นี่ ต่างทางอะฮะมี
เออ
นี่เนาะ
ไหนเด้
บืนอะไร
เปิดบ้าไปทัว
โอเค เหลือ
ปัจจุบันนี้
30จ้า
เซ็นไปเด้อ
จ้า
ยังไปล็อกโรงพยาบาลจะ
โอเค อ้วนอ้วน น้ำพ่อกินหน่อยอ้วน อ้วนครับ น้ำพ่อกินหน่อยสักแก้วหนึ่งได้เย็นเย็นหน่อยดิ ร้อน ผมยาวแล้วตัดผมตั้งใจว่าจะไว้ผมยาว
หนูจำได้อีดีตอนพ่อโกนโล้น
ยาว โกนโล้นเหรอ ขอบคุณครับ โอ้ นั่งพักผ่อนก่อนเลิกการเลิกงานแล้ว ขอบคุณครับเก็บขวดด้วยอ้วน โอเคฮะเดี๋ยวก็ไม่มีอะไรละนะครับเลิกการเลิกงานแล้วก็บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละนะครับเย็นๆนะลูกค้าเริ่มมาแล้ว ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ